เหลืองเตอเหลืองเตอเหลืองเตอ เป็นก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม เฮ้ยเฮ้ยมานำกูได้ เฮ้ยสีม่วง
เห็นแล้วกูบอยเงียบ เดี๋ยวกูตาย
สีม่วงสีม่วง สีม่วงสีม่วง สีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วงสีม่วง สีม่วงสีม่วง
หัวกันดอกพูดไปแล้ว
มึงกูมาได้
สีขาวสีขาว
เหลืองเตอเหลืองเตอ เฮ้ยเขาเขาเขาแย่เขา กูขาโดนแล้วเขากันอันนี้กูขาโดนแล้ว
มังกรมังกรเอาไปไปมังกร มาเบิ่งเลยมา สีขาวได้เป็นสีขาวได้เป็น
บอบ่ไม่กูบ่ไม่กูไม่ฉันกูขาโดนแล้ว
สีขาว
เกาะกุมเกาะกุม
สีขาว สีขาวสีขาว บอกว่ามันเล่นเราเสียงดังสิเล่นที่ยัง เอาแต่เล่นเสียคอนที่มันเผา มึงสิว่าดังกันยัง ขนาดกูออกมึงกูมาเอาออกเสียงดัง
โหดโหด โหดเจ้าของ โหดเจ้าของ
มึงนั่งเล่นเอาของเสียให้ออกเลย โอ้
สีขาวไปต้องอยู่ค่ะ
มีแครอทนะ อีหลี
อีหลี
มันเป็นอีหลี
ยังสีขาวไปเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวเอาจับพระดองมันหาได้เหรอ
ก็มันมา
ก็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 อย่าแต่กูดิอย่าแต่กูกู บอกกูเกาะกุมเกาะกุมไงมัน
บอกบอกก็เลยก็สองพันยี่สิบเลยเราเว้ยบอก
เออ
ไม่หลอกนะหนู ไปไม่ได้ห้องรถใหม่
กดปัดอยู่ค่ะจัดเลย
เบ็ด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 มาไหนนะ
เอาเลยเลย อยู่ค่ะกดเลย
แล้วเดียวแล้วแมวก็หลอก
อีหยังกูไม่ได้เป็นเด้อบอกเลยกูไม่ได้เป็นเด้อ
เดี๋ยวเจอความมีโปรเฟชชั่น
แน่ใจวันนี้แน่ใจ
สีแดง
กูสีฟ้า
ไหลก็ต้องไปเป็นองค์เทียน
บอก อ้าวอ้าวเป็นไป
เฮ้ยสีสีสีผู้สีผู้เฮ้ยไปตายสีสีผู้สีผู้เฮียสีผู้สีผู้ขากูสีผู้ขากู
ไปแล้วก็ไปต่อ
สีชมพูขากู ฮะสีผู้ขากู
สีชมพูขามึงสีขาวขากูอีนี่บกอนขากูบกโกะขามึง
สีผู้สีผู้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวมา
สีผู้ สีขาวนั่นสีขาว
ไก่
จะ
ไก่ปลา
เนี่ยบอกบอกนั่งกาบอก
เรียกเอ้ย
เอ็มเตอร์เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
ได้แล้วว่ะนี่ว่าไปเรา
ตึกอะไรงานโบมูเรา
แล้วนี่เรียนยังไงเรียนไม่
สียังครับมึง
เออมาไป
สีขาวครับ
มาเปลี่ยนกัน
มันก็เป็นผีจังกูเห็นมึงเหรอนี่มึงมึงมึงไปเบิ่งสีขาวมึงเบิ่งสีขาวมึงไปเบิ่งสีขาวไว้อีหลีสีขาวมันสงสัยเด้สีขาวมึงนะโอ้มึงเป็นโมกัน
โอ้แล้วไปไป
เฮ้ยเว้นเว้นต้องสีเหลืองเว้นต้องสีเหลือง
นี่สีสีสีขาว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 
กาแม่
ดู
แม่กา ได้แล้วละ
บอกว่าสีขาว
นี่ก็โง่
ยังมาสีขาว
เดี๋ยวขากูนั่งแล้วกูขอออก
ความมันเป็นกับกู